น้องโฟกัส
โฟกัสครับถามคำถามเลยนะครับน้องคิดเห็นยังไงกับรัฐบาลชุดนี้อุ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เชิญคำถามครับ
หนู ถ้าคุณแม่ ให้หนูเข้าไปในครัวแล้วมีไข่อยู่เยอะแยะหนูจะเอาไข่ไปทำอะไรลูก
จะเอาไข่ไปทำอะไรลูก เอาไปทำอะไรให้คุณแม่กินลูก เอาไปทอด
ไข่ไปทอดหนูจะใส่น้ำปลาหรือใส่เกลือคะลูก เห็นไหมใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลานะครับนี่นะฮะ
นี่เท่าไหร่คะลูกนี่เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งใช่ไหมคะโอ้น้องง่วงแล้วไม่เป็นไรค่ะช่วยดูได้ค่ะก็น้องตกเวที
ปรบมือให้น้องเบอร์ 4 ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะหมายเลข 4 ค่ะอนุดูน้องค่ะลูกดูน้อง
นะฮะ ต่อไปลูกเบอร์อะไรนี่เบอร์อะไรเบอร์5แนะนำตัวให้พี่นิดรู้จักหน่อยลูกให้น้านิดรู้จัก
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรลูก
นิกครับ
ชื่อน้องนิก
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อน้องครีมค่ะ
น้องครีม
ท่านทั้งหลายเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อน้องทั้งสองอยู่บ้านหนูเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านอะไรบ้าง
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างลูกน้องนิกก่อนช่วยคุณแม่ทำอะไรลูก
ช่วยคุณ พ่อคุณแม่ทำงานบ้านอะไรบ้างคะ
ถูบ้าน
ถูบ้าน
ถูบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อย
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 ครับ
สาวสวยละคะ
ช่วยแม่ถูบ้านเหมือนกันค่ะ
ช่วยแม่ถูบ้านเหมือนกันน่ารักมากนะครับทั้งคู่เลย
คุณพ่อคุณแม่ยืนอยู่ตรงไหนคะ
คู่นี้เป็นแฟนกันหรือเปล่าลูก
โอ้ยินดีค่ะ
ใช่แฟนกันหรือเปล่าเนี่ย นี่นะ
แม่อยู่ไหนคะบอกไม้บอกมือค่ะ
ครับปรบมือให้กับน้องเบอร์5นะครับต่อไปนะน้องหมายเลขอะไรครับหมายเลข6นะหรือเบอร์ 6นะ
ขอบคุณค่ะ แนะนำตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพุทธิรัตน์มีนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องครีมค่ะ อายุ5 ขวบค่ะ น้องอนุบาลประชาราษฎร์ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากค่ะ
ร้องไห้หิวแล้วลูกเดี๋ยวรอสัก
หนุ่มน้อยล่ะคะ
แป๊บหนึ่งนะลูกนะ
หนูชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ดอกประชารักษ์ ชื่อเล่นชื่อน้องจันครับ ไปโรงเรียนจากการกินครับ
คำถาม เราพาไปห้องน้ำคำถามถามน้องหมายเลข6ค่ะ ถ้าหนู
ถ้าหนู
เลือกได้ หนูอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่หรือท่านผู้มีเกียรติมอบดอกไม้หนูอยากได้หนูชอบดอกไม้อะไรคะ
ชอบดอกอะไรลูก
หนูชอบดอกกุหลาบค่ะ
ทำไมชอบดอกกุหลาบ
มีเหตุผลไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าหนูชอบมากๆเลยค่ะ
โอ้โห เพราะว่าหนูชอบมากๆเลยค่ะ